ทีนี้เราจะมาพูดว่า อย่างหนังเรื่องคุณชายอ่ะ ผู้ชายรักผู้ชายเห็นไหมแล้วก็มีคนขายยำที่เป็นกระเทย รักทอมใช่ป่ะเออ ประมาณนี้ทีนี้เราถามว่า คือ ผู้หญิงเนี่ยชอบทำตามผู้ชายทุกอย่าง ดังนั้นน่ะ เรารู้สึกว่าผู้หญิงดึงดูดผู้หญิงคือตั้งใจดึงดูดคือแบบแค่ยืนเฉยๆดึงดูดเลยอะคืออย่างผู้หญิงเนี่ยเขาจะไปรักผู้ชายเนี่ยแทนที่จะได้มองผู้ชายคนที่ตัวเองรักอะถูกดึงไปทางเนี้ยคือซึ่งผู้หญิงเขาไม่ยอมรับ ผู้หญิงเนี่ยก็เป็นหญิงรักหญิงเหมือนกันเหมือนกับหนังเรื่องคุณชายอะ คือทำตามกันแยะ ถามว่าใครทำก่อนไม่รู้ ก็คือแบบอาจจะเป็นผู้หญิงทำก่อนอะคือแบบเหมือนไปทำท่าทำทางเหมือนเพื่อนรักกันอะ เข้าใจปะ แล้วมันกระทบกระเทือนคนที่เขาจะแต่งงานไงเขาจะสนใจแฟนเขาก็ต้องเอียงเพราะว่าตัวเองยั่วยวนผู้หญิงด้วยกันไงเข้าใจปะเข้าใจคำว่ายั่วยวนผู้หญิงด้วยกันไหม เออแล้ว ผู้หญิงรักผู้หญิงก็มีแล้วผู้หญิงเป็นกระเทยก็มีก็คือแบบผู้หญิงเป็นทอมด้วยผู้หญิงเป็นกระเทยด้วยคือเหมือนผู้ชายเลย คือผู้ชาย คือถ้าคิดแบบสรตะได้แบบไหนก็ได้หมดอะคือแบบคิดอะไรออกมาได้อะคือเป็นไปได้หมดกับผู้หญิงไม่ต่างจากผู้ชาย ก็คือให้แบบ สรุปไปเลยเพราะอะไรเพราะว่า เขาดึงดูดผู้หญิงมาก ซึ่งแบบ ต้องรู้อะไม่งั้นมันแบบโอ้โหวันๆดูแต่ผู้หญิงวันๆไม่ได้ ตกแต่งพอดี อีกอย่างหนึ่งแบบคู่สมรสอะก็ไม่รู้ว่าเมียตัวเองอะ เป็นหญิงรักหญิงแบบทอมแบบกระเทยเงี้ยก็แบบปล่อยปละละเลยไง